มันเกิดเรียนแบบขึ้นมาเนี่ยมันจะวุ่นวายนะบ้านเมืองนี้จัก,กรลียุกนะครับนะถ้าหากว่ามีกลุ่มพวกนักเลงหัวไม้เนี่ยนะครับไปซัดตำรวจคาโรงพักไปซัดตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่บ้านเมืองมันจัก,กรลียุกเพราะฉะนั้นต้องเชื่อใจให้ลิงดูเพราะฉะนั้นต้องเป็นให้ต้องทำคดีให้เป็นเยี่ยงอย่างกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับพบเจอกับผม อีซียุคคนยุคคนชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับเช้าวันนี้ก็มีสถานการ์ข่าวด่วนเข้ามาจากจังหวัดสงขลานะครับนั่นก็คือคดีของสอจอกกอฟกับลูกสมุนกีกี้จำนวน7คนนะครับที่โดนข้อกล่าวหาบุกทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลหน่วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลที่จังหวัดตรังนะครับเป็นการสั่งกระทืบต่อหน้าประชาชน ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายนะแล้วคนที่ถูกกระทํานั้นก็เป็นถึงเจ้าหน้าที่ตํารวจนะครับก็คือกลางขั้นสุดอะนะอายุแค่28ปีพฤติกรรมขนาดนี้แสดงว่าที่ผ่านมาต้องไม่ธรรมดาถึงกล้าทําขนาดนี้นะครับไม่มีวุฒิภาวะไม่มีสติยังคิดนะในแชทเนี่ยลูกน้องยังจะมีสติมากกว่าเลยนะลูกน้องมันยังลูกน้องมันยังถามลูกพี่มันเลยบอกว่ารอให้มันเลิกงานก่อนนะ นะรอให้มันเลิกงานก่อนไหมลูกพี่นะครับปรากฏว่าไม่ได้รอให้เลิกงานแล้วครับลูกลูกน้องถามว่าจัดเลยไหมจัดเลยไหมปรากฏว่าลูกพี่สั่งบอกจัดเลยจัดทันทีจัดตอนนี้แสดงว่าป่าดเถื่อนเป็นอย่างมากไม่รู้นะฮะว่าเลือกกันเข้ามาเป็นสอจอได้อย่างไรสําหรับพื้นฐานของคนที่ทําแบบนี้ขนาดตารวจมันยังกระทืบขนาดนั้นนะนะกับชาวบ้านเนี่ยมันจะเห็นหัวไหมล่ะนะกับประชาชนกับ คนธรรมดาธรรมดาทั่วไปมันไม่ได้มีจิตใจที่จะมาเป็นอาสาของคนที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนไม่มีภาวะความเป็นผู้นําที่จะปกป้องผู้อื่นนะครับเราก็ต้องหนักแน่นชัดเจนนะครับไม่งั้นประเทศชาติเนี่ยเสียหายนะครับล่าสุดก็โดนข้อหาเพิ่มเข้าไปก็คือซ่องโจรน,นะ็ะสมควรนะครับก็คือคบค้าสมาคมกันหลายคนนั่นแหละเกินห้าคนขึ้นไปสั่งการคนเป็นสอจอโดนข้อหาซ่องโจรแล้วตอนนี้กําลังตรวจสอบ เรื่องของยาเสพติดเรื่องของธุรกิจต่างๆเรื่องของเว็บพนันว่าจะไปมีส่วนพัวพันแล้วก็เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นะครับนะก็คือตรวจสอบยกแผงกันเลยทีเดียวเพราะว่าคนใกล้ตัวของสอจอกอเนี่ยแต่ละคนประวัติก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะครับแต่ว่าประเทศชาติมันจะเจริญง,งอกงามได้เราจะปล่อยให้คนแบบนี้เนี่ยขึ้นมามีอํานาจขึ้นมาเป็นตัวแทนขึ้นมาเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายไม่ได้นะครับ ไม่ได้ยังไงก็ต้องช่วยกันแล้วงานนี้ตำรวจกว่า2 3 0 0ส0คนทั่วทั้งประเทศเขาก็ไม่ยอมครับเพราะมันไม่ต่างอะไรไปจากการเหยียดหยามศักดิ์ศรีข้าราชการตำรวจนะพอบอรตรโดยท่านพลตำรวจเอกกิตรรัตนพพเพชรก็สั่งการให้พลตำรวจเอกธนายุทธวุฒิจัดรธำรงผู้ช่วยพอบอรตรแล้วก็เป็นที่ปรึกษาพิเศษของพอบอรตรเนี่ยนะครับลงพื้นที่ไปกำกับคดีด้วยตนเองเพื่อให้เกิดความโปร่งใส พราะไม่แน่ใจว่าตำรวจในพื้นที่จะมีความสนิทสนมกันหรือว่าจะมีอิทธิพลทางการเมืองเพราะต้องไม่ลืมว่าพ่อของสสกอฟเนี่ยแกก็เป็นสสด้วยนะครับเอยพ่อของสจกอฟแกเป็นสสด้วยนะครับแต่คุณพ่อก็บอกแล้วนะครับว่าจะไม่ใช้อิทธิพลอำนาจหน้าที่ทางการเมืองเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องพักประชาธิป,ปัตย์เองก็ประกาศว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีใครช่วยเหลือได้แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพักวันนี้ จะนำตัวไปขอหน้าสารจังหวัดสงขลาฝากขังในผลัดแรกนะฮะต้องรอดูว่าสารจะให้ประกันหรือเปล่าตำรวจคัดค้านอยู่แล้วนะครับตำรวจคัดค้านประกันตัวก็ต้องดูว่าสารจังหวัดสงขลาเนี่ยนะจะให้ประกันตัวหรือไม่ถ้าให้ประกันตัวผมว่าคนก็วิจยัยกันทั้งบ้านทั้งเมืองอะนะครับว่าคดีมันชัดแบบนี้มันไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหานะคุณผู้ชมผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนคือมันไม่มีคดีอะไรชัดเท่าคดีนี้คลิปก็มีพยานก็มี พยานก็ไม่ได้มีแค่คนสองคนนะเต็มคูหาการเลือกตั้งอ่ะประชาชนไปนเลือกตั้งเพราะนั้นหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนแจ่มแ,แจ้งแดงแจขนาดนี้ถ้าสารให้ประกันเนี่ยผมพูดตรงๆนะนะประชาชนก็คงวิพากษ์วิจารณ์กันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะคือจะใช้คําว่าก็ไม่รู้ว่าจะพูดคําไหนกันแล้วนะคุณผู้ชมทีนี้อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตํารวจเขายอมไม่ได้แล้วก็ต้องสั่งสอนนะคือต้องเชื่อก่ให้ลิงดูบ้าง ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกนักเลงเดี๋ยวไอ้พวกอันธพาลต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่กลัวตํารวจขึ้นมานะมันไล่กระทืบตํารวจบอกเอยเรียนแบบสจกอลนะ์ฟไม่เห็นติดคุกเลยสมมุติวันข้างหน้านะครับนะมันเกิดเรียนแบบขึ้นมาเนี่ยมันจะวุ่นวายนะบ้านเมืองนี้จะกรลียุคนะครับนะถ้าหากว่ามีกลุ่มพวกนักเลงหัวไม้เนี่ยนะครับไปซัดตำรวจคาโงพักไปซัดตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ บ้านเมืองมันจะกะลียุคเพราะฉะนั้นต้องเชื่อถ่ายให้ลิงดูเพราะฉะนั้นต้องเป็นให้ต้องทําคดีให้เป็นเยี่ยงอย่างบางครั้งก็ต้องใช้หลักรัฐศาสตร์เนี่ยเข้ามาประกอบด้วยนะครับในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยนะของประเทศชาติบ้านเมืองนะอันนี้ก็ต้องว่ากันแบบตรงไปตรงมาในสไตล์ของการปกครองประเทศล่าสุดครับเพจอินไซต์เพจวงในก็คือเพจดาวแปดแฉเขาอินไซต์นะ เขามีแหล่งข่าวเป็นตำรวจเยอะนะดาวแปดแฉกี่กเ,เขาไม่ธรรมดาเขาบอกว่าด่วนเตรียมพิจารณาโอนสำนวนคดีสจกอลฟแล้วก็พวกทำร้ายตำรวจตอชอบดบ,บริเวณครูหาเลือกตั้งจากสพเมืองสงขลามาให้กองบังคับการกองป,ปราบปรามรับผิดชอบแล้วก็สะสางคดีเพื่อทำการถอนรากถอนโคนกันต่อไป คือถ้าใช้คาว่าถอนรากถอนโคนเนี่ยนะครับก็คือเครือข่ายผู้มีทธิพลการทํามาหากินเกี่ยวกับเส้นเงินต่างๆเนี่ยก็ยยจะต้องได้รับการตรวจสอบด้วยนะครับชัดเจนไหมนะสารคดีเตรียมพิจารณาถอนรากถอนโคนคุณผู้ชมเห็นควรด้วยไหมอ่าคุณผู้ชมฟังอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะเห็นควรด้วยไหมที่จะโอนคดีของสอจอกอมาให้กับตํารวจกองปราบกองบัญชาการสอบสวนกลางที่มีพลตํารวจโทจิระพกภูริเดชเนี่ย เป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลางสะสามเรื่องนี้คือตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยอำานาจในมือเขาเยอะนะเขามีทั้งตำรวจไซเบอร์ตำรวจปอทอตำรวจปศกองปราบเขามีหลายหน่วยงานน่ที่เป็นตำรวจเฉพาะทางนะสมมุติาจากตรวจสอบเส้นเงินเนี่ยโอ้ง่ายเลยตำรวจไซเบอร์เดี๋ยวจัดให้ครับตำรวจไซเบอร์จัดให้งามๆเลยตรวจส้นเงินเนี่ยดูอย่างคนล่าสุดเอเลยนะไอเอ็มเอกชาติ ไอเอ็เมเอกชาติอ่ะเขาตรวจเส้นเงินไปสเส้นเงินมาโดนยึดทรัพย์ไม่รู้กี่ร้อยล้านเป็นไงล่ะพะนักแข่งรถจบปอ .6 อ่ะนะรู้จักทำมาหากินอ่ะที่บอกว่ารู้จักทำมาหากินครับมันผิดนักเหลอนะครับสุดท้ายก็โดนตำรวจไซเบอร์เนี่ยถ้ามาอยู่ที่กองปราบกองปราบหรือกองบัญชาการสอบสวนกลางก็อยู่หน่วยงานเดียวกันก็สามารถที่จะให้ตำรวจไซเบอร์เอาไปเช็คเส้นเงินหน่อยสิตอนนี้เขาไม่ได้เช็คแค่ แค่ัแค่เส้นเงินของคนคนนั้นนะครับนะไม่ได้ไม่ได้อยากชี้โพงให้กระลอกนะเขาเช็คหมดนะคนรอบตัวคนรอบตัวเขาเช็คหมดเพราะเดี๋ยวนี้ชอบใช้วิธีการให้อ่อให้ม้านะให้ใช้บัญชีม้าม้าโดยสมัครใจด้วยนะนะครับเขาเช็คหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าหวังนะครับถ้าไปทําไม่ดีนะแต่ถ้าทําแต่ถ้าไม่ทําอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวมันก็มีง่ายๆแค่นั้นนะ,นะครับเออส่วนเรื่องของพนันเหรอก็ไซเบอร์ไง นะครับไซเบอร์มีคุณผู้ชมวัดภาคเก้าทำได้โอนให้กองปราบเห็นสมควรครับผมก็ว่างั้นนะคือเพื่อความโปร่งใสเพื่อความแฟร์เพราะว่าคุณเป็นนักการเมืองในพื้นที่นะพ่อคุณก็เป็นแม่คุณก็เป็นนักธุรกิจใหญ่โตในพื้นที่สังคมไทยมันเป็นระบบอุปถัมม์มันรู้กันอยู่แล้วว่าว่ามันมีระบบอุปถัมภ์ก็คือร้อยทั้งร้อยยังไงเสีย ครอบครัวคุณก็ต้องรู้จักกับพุ่มกลับอะร้อยทั้งร้อยครอบครัวของสอจอกอยยังไงก็ต้องรู้จักกับพุ่มกลับครับคือต้องรู้จักกันเลยละเราว่ากันตามตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีความสนิทสนมการรู้จักมักจีกันเนี่ยนะครับเพื่อความแฟงก็โอนคดีนี้กับกองปราบกองบัญชาการสอบสวนกลางเขาจัดการเพื่อที่จะได้เส้นข้อคอรอหาถ้าตัดสินมาแล้วคุณไม่มีความผิดอคุณก็สงาา่าผ่าเผยเลยนะ ว่าโอวหนี่ระดับกองปราบมาตรวจสอบเราแล้วไม่ได้มีอะไรผิดปกติมากไปกว่าการกระทืบตํารวจตอชอดเนี่ยนะครับมันก็จะโปร่งใสทันทีเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็มองโลกในแง่ดีมันก็ถือว่าเป็นเรื่องคิดดีถ้าจะให้กองปราบเข้ามาตรวจสอบนะครับนี่ฮะนี่คือข่าวสารล่าสุดนะที่ผม,ามาเอามารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ